ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິພາມາທ່ຽວ Nampien yor la pa ເຊິ່ງວ່າບໍ່ໄກຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ມານີ້ກໍປະມານຊົ່ວໂມງປາຍ ເກືອບສອງຊົ່ວໂມງ ແລ້ວຊິເອົາພາບບັນຍາກາດແບບທຳມະຊາດມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງ ຮູ້ສຶກຢູ່ບ້ານຢູ່ເຮືອນໄດ້ເມື່ອຍ ມື້ນີ້ຂໍມາຫຼິ້ນດະ <laughs> ຂໍມາທ່ຽວໃນຈັກບາດ
ອັນນີ້ແມ່ນຈຸດທາງເຂົ້າຂອງ Nampien yor la pa ກ່ອນວ່າເຮົາຈະເຂົ້າໄປທາງໂຊນໃນ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ມາຈ່າຍຄ່າບໍລິການຢູ່ນີ້ກ່ອນ ກ່ອນຈະເຂົ້າໄປໄດ້ ຄືອັນນີ້ຕົວຢ່າງແມ່ນກິດຈະກຳທີ່ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ບໍລິການ ສ່ວນກິດຈະກຳແມ່ນໃນຊ່ວງນີ້ກໍໃຫ້ບໍລິການແຕ່ບາງຢ່າງຊື່ໆ ເພາະວ່າມັນຍາມຝົນແດ່ ຖ້າວ່າຍາມຝົນມັນກໍຈະເຮັດໃຫ້ມື່ນໃຫ້ຫຍັງປະມານນັ້ນ ເພື່ອຫຼຸດຜ່ອນການສ່ຽງການເກີດອຸບັດຕິເຫດ ເພິ່ນໄດ້ປິດບໍລິການບາງກິດຈະກຳບາງຢ່າງ
โอ้เราบลุยแรงเนาะ ตลอดจะให้ตลอดจะให้ เจ้า พวกเจ้ายังบ่เคยไปขัวไป ค่อยไปละไปไปบ่ เราเคยแล้วลุงต้นเราบ่เคย
ຈາກຕອນນີ້ເຮົາກໍເດີນທາງມາຮອດບ່ອນຈຸດທຳອິດຂອງສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ຈຸດນີ້ກໍແມ່ນຈະມີພວກສວນນ້ຳ ແລະກໍເປັນສວນອາຫານ ກ່ອນຈະໄປທ່ຽວບ່ອນອື່ນ ເຮົາກໍສາມາດກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢູ່ຈຸດນີ້ໄດ້
ອ້າ ຄົນຫຼາຍຂະໜາດ <laughs> ຊາວຕ່າງປະເທດກໍຫຼາຍ ສະເພາະມື້ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນສະເພາະບ່ອນສວນສວນສະລອຍນ້ຳ ແຕ່ວ່າຢູ່ Nampien ນີ້ເຂົາເຈົ້າມີຫຼາຍກິດຈະກຳທີ່ວ່າໃຫ້ຜູ້ຄົນບໍລິການ ຄົນຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາມີແຕ່ຕ່າງປະເທດສ່ວນໃຫຍ່ ส่วนใหญ่แม่นเขาเจ้าจะมาแบบครอบครัว แล้วก็แล้วก็แม่นชาวต่างชาติโดยส่วนใหญ่ เจ้าท่านผู้ชมมันคือว่า เป็นบรรยากาศธรรมชาติแบบล้วนๆ ซึ่ง ซึ่งว่าเราก็ สามารถ สอบเที่ยวกินได้อยู่ที่ ประเทศลาวมีหลายบ่อนที่ ที่ว่าเป็นบ่อนท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแบบนี้ <laughs> ที่จริงแล้วท่านผู้ชมมันน่ะมีหลายกิจกรรมให้ดินนะนี่แต่ว่ามันถึงช่วงยามฝนแน่แล้วก็ช่วงโควิดแน่ท่านผู้ชมบางกิจกรรมเขาเจ้าก็บ่ให้ดิน เพราะว่ามันมื่นคันมันมื่นน่ะมันเป็นมันมีความเสี่ยงต่อการที่จะให้เกิดอุบัติเหตุ เราก็สามารถออกไปท่องเที่ยวได้แต่ว่าขอแนะนำเฉพาะเป็นไผที่ว่าอยากไปเที่ยวออกจากออกจากต่างแขวงแบบนี้โดยเฉพาะอ่าขอโทษโดยเฉพาะแม่นพื้นที่ใดเป็นเขตสีแดงนี่แม่นว่าเพิ่นก็บ่อนุญาตให้ไปท่องเที่ยวเด้อแต่พื้นบ่อนใดที่ว่ามันเป็นเขตสีเขียวเราก็สามารถไปได้แต่สิ่งที่สำคัญแม่นว่าเราต้อง ซักวัคซีนให้มันครบสองเข็มซะก่อนจึงค่อยไปได้ ถือว่าผู้ประกอบการธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวแบบนี้นี่เขาเจ้ามาถูกทางแล้ว แล้วก็ตามที่พ่อฮู้ คร่าวๆก็แม่นเป็นเจ้าของเดียวกันกับ น้ำกัดยอ la pa อยู่ที่แขวงอุดมไซแต่ว่านี่มันชื่อ Nampien yor la pa มีต้นไม้มีเขา อันนี้แม่น น่าจะแม่นเป็น เวลาเราสั่งอาหาร น่าจะเป็นบนเครื่องสั่งอาหาร จากนี้ไปจุดหาจุดนั้น โอ้คักนะ เป็นตัวเป็นตัวไปเขาเจ้าห้ามลงดินน้ำ อยู่จุดเขตนี้มันห้ามลง มีแต่มาถ่ายรูปจังซี่ล่ะมาเอา บรรยากาศนี่ได้ ถ่ายรูปได้ โอ้คักแท้ท่านผู้ชม <laughs> กับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Nampien yor la pa ซึ่งว่าสถานที่ตั้งนี่แม่นว่าอยู่ขึ้นขึ้นอยู่กับอันน่ะแขวงเวียงจันทน์ ถามาแต่เส้นทางทางงอนก็ออกมาเส้นทางเส้นทางบ้านเกินแล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้ามา ก็ใช้เวลานับแต่เดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์มาฮอดจุดสถานที่แห่งนี้ประมาณ สองชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงครึ่งได้แล้วก็จุดนี้มันก็คืออยู่ใกล้ๆกับเมืองปากงืมซึ่งคันเฮาขี่ซื่อออกไปอีกมันก็จะไปสอดใส่ถนนสิบสามใต้ ขึ้นกับเมืองปากงืมท่านผู้ชม สิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเราจะมีเขาเจ้าจะมีกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างซื่อๆตาม อ่าบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าส่วนใหญ่ในกิจกรรมน่ะมีหลายคือข้าพเจ้าเว้าผ่านมาแต่ว่ากิจกรรมมีหลายต่างแต่ว่าช่วงนี้คือ มันเป็นยามฝนมันมื่นเขาเจ้าก็เลย บ่ให้ดินบางกิจกรรมแบบนั้นท่านผู้ชม
ເຈົ້າ ໃນຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍເອົາບັນຍາກາດແບບສົດໆໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງຈະດີກວ່າ ບາງເທື່ອມີໂອກາດໄດ້ມາລອງທ່ຽວເບິ່ງເດີ້ ເພາະວ່າອັນນີ້ແມ່ນເຮົາສູບອາກາດບໍລິສຸດແທ້ໆເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ยูฮู <laughs> สุดยอดเลย ม่วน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 หลาย สรุปว่ามื้อนี้เป็นวันที่คุ้มค่าที่สุดในการที่ออกมาท่องเที่ยวอยู่จุดเขตนี้ที่ว่าเป็นเขตที่ green zone บ่มีผู้คนสนัดสามารถเอาแมสออกได้ <laughs> อากาศมาสูบอากาศอย่างเต็มปอดเลยท่านผู้ชมบักคักๆเลยนี่นะ เอาตอนนี้เราก็สิคอยย่างไปแต่ละจุดละบ่อนสำหรับที่อ้อมรอบใกล้ๆนี้ ว่ามีหยังแหน่โอ้อันนี้แม่นมีเป็นตูบ เป็นตูบเป็นเต็นท์ ให้แขกคนมา พักพาอาศัยมาเช่าว่าซั่นซะนี่เป็นตูบเป็นหยังเป็นแคมป์ ก็โอ้ถือว่าคักอยู่ท่านผู้ชม เอาล่ะที่ว่าจุดเขตนี้มันเป็นจุด ที่พักพาอาศัยเป็นตูบเป็นแคมป์ ฉะนั้นเราก็สิบ่ไปลึกหลายกว่านี้ มีแต่ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าอยู่จุดนี้ก็มีการบริการ ให้ที่พัก นี่แล้วเดี๋ยวเขาสิขี่สไลเดอร์ลงไปเที่ยวนำกันเฮ็ดให้จิตใจสูบอากาศเต็มสดชื่น <laughs> เดี๋ยวซ้ำไปรู้สึกภาษา ได้เบิดจะได้ก็ได้
ท่านผู้ชม สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาวเรามีหลายบ่อนด้วยกัน บ่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม สังคม ธรรมชาติ ฮีตคองประเพณีหยังก็แล้วแต่ ถือว่ายังคงอุดมสมบูรณ์หลายอยู่ที่ประเทศชาติบ้านเรา ฉะนั้นการท่องเที่ยวก็คงจะท่องเที่ยวแบบยืนยง ปกปักรักษาในสิ่งแวดล้อม สำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากท่องเที่ยวก็สามารถซอกได้ง่ายๆตามที่เว็บไซต์ต่างๆทางการลาวหรือว่าเว็บไซต์ทางองค์การท่องเที่ยวแห่งชาติเพิ่นก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เลือกเที่ยวเลือกชมหลายบ่อนด้วยกันท่านผู้ชม เอาล่ะขอขอบใจหลายๆสำหรับการติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกอกถูกใจของท่านผู้ชม ขอบใจสำหรับการติดตามโดยตลอดมาสบายดี
บ่ได้ภูสูงแล้วมันอยู่ต่ำ ต้นต้นพระองค์ใหญ่เมื่อ กำลัง
นี่ฮอดเจ็ดโมงแล้วไปเที่ยว มาได้